หลายปีที่ผ่านมาเกษตรกรไทยต้องเผชิญกับปัญหาผลผลิตไม่เจริญเติบโตได้อย่างพอเพียง นั่นเป็นเพราะสาเหตุสำคัญประการหนึ่ง คือสภาพดินเสื่อมโทรม
สระอย่างนั้นจะสามารถ
ด้วยเหตุนี้เอง
เพื่อที่จะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงทุ่มเทพระวรกาย
เก็บ รวมไปถึงการให้
คิดค้นทฤษฎีการแก้ปัญหาดินมากมาย
ก็ จะ
เพื่อให้ดินฟื้นคืนและกลับมาทำงานอีกครั้ง ปัญหาดินทรายเสื่อมโทรมขาดแร่ธาตุ ดังปรากฏที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้มีพระราชดำริให้เร่งปลูกป่าเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในดิน ตลอดจนการปลูกพืชคลุมดินเพื่อลดการชะล้างพังทลายของหน้าดิน รวมทั้งการใช้ปุ๋ยธรรมชาติในการปรับปรุงบำรุงดิน สภาพดินเปรี้ยวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงคิดค้นทฤษฎีแกล้งดินขึ้น เพื่อแก้ปัญหาสภาพดินเปรี้ยวจัด โดยใช้วิธีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยการใช้น้ำล้างดินและการใช้หินปูนฝุ่น สภาพดินดานแข็งไร้แร่ธาตุ พระองค์ได้ทรงศึกษาประสิทธิภาพของหญ้าแฝก ว่าเป็นพืชที่มีระบบรากที่สานกันแน่นอย่างลึกแนวดิ่งลงในดิน ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษในการป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน และเก็บความชุ่มชื้นไว้ในดินได้เป็นอย่างดี ดังนั้นจึงทรงเผยแพร่การใช้หญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำจนประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศทั่วโลก ปัจจุบันพระราชดำริในการพัฒนาดินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้นี้ ได้เผยแพร่ไปสู่เกษตรกรทั่วประเทศ ส่งผลให้ดินที่เคยไร้ค่าได้กลับมีชีวิต พืชพันธุ์นานาชนิดกลับอุดมสมบูรณ์ได้อีกครั้ง